สวัสดีครับผมก็อยู่กับรายการ Gtoysreview Intro มา สวัสดีครับผมก็กลับมาอยู่ในช่วงเล่นก่อนส่งกันอีกแล้วนะครับผมเมื่อคลิปที่แล้วผมได้รีวิว lockseed โชวะไปแล้วนะครับวันนี้ก็ต้อง เชิญ lockseed Heisei ต่อสิครับรออะไรนะครับโดย ด้านหน้านะครับนี่ ด้านหลังนะครับให้ดูดีไซน์ก่อน นะครับด้านหลังจะเป็นพลาสติกใสนะครับเห็นข้างในอยู่ นะครับด้านใน จะเป็นแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมฮะเดี๋ยวลองโฟกัสดูเลย อ่ะจะเป็นข้างในเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในเป็นสัญลักษณ์ไกมุนะครับ ด้านหน้าจะมีอ่าสัญลักษณ์ของไกมุนะครับทุกทุกตัวแหละอ่าจุกถึงแค่ไกมุนะ หลังไกมุนี่คือไม่มี นะครับก็จะมีตั้งแต่คุกะ อากิโตะริวคิไฟเบลด ฮิบิกิคาบุโตะเดนโอคิบะดิเคดดับเบิล อ่าโอสโฟเซ วิซาร์ดแล้วก็ไกมุนะครับนี่เบลเลอร์เลยหน้าใหญ่กว่าเพื่อนเลย นะครับผม ก็เดี๋ยวลองเล่นกันดู ไป ขั้นแรกก็ต้องเปิดสวิตช์เข็มขัดก่อน เปิดทิ้งไว้แล้วก็เปิดซีสวิตช์ lockseed ลูกเล่นเหมือนกันกับโชวะ lockseed นะครับผมก็เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนน่าจะเป็นเสียงไกมุ อ่าเหมือนกันเลยครับเปิดไฟ เปิดสวิตช์มา <laughs> เปิดไฟอะไรล่ะยานด้วยเลยอ่ะครับเปิดไฟมานะครับก็จะเป็น เหมือนของ lockseed โชวะเลยนะครับก็จะมีขอบ มีแสงนะครับแล้วก็ตรงดวงตาของไรเดอร์ ข้างหน้านี้นะครับ ก็ลองลองก่อนแล้วกันลองไกมุก่อนไป อ่ะ อ่ะครับผมก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการไล่ตั้งแต่ คุกะถึง วิซาเลยนะครับก็เหมือนคลิปที่แล้วแต่ผมจะอาจจะไม่เอาเสียงท่านไม่ตายเข้ามาเพราะว่าเสียงมันเหมือนกันอยู่แล้วนะครับก็ไปกันเลยคุกะ อ๋ออันนี้ลูกเล่นมันไล่หลังกลับเหรอ โอเคถ้าไล่หลังกลับอย่างนี้ก็กำลังแต่วิซาร์ยาวลงมาถึงคุกะนะครับผม ก็ไปกันเลย ต่อไปโอส โฟเซ่ <laughs> ข้ามมาเฉยเลยโอเคโฟเซ่ ต่อไปโอส ต่อไปดับเบิล ต่อไปดิเคด ดิเคโด ต่อไปคิบะ ต่อไปเดนโอ ต่อไปคาบุโตะ ต่อไปฮิบิกิ ต่อไปเบลด ต่อไปไฟส์ อ่ะหลังจากนี้อาจจะมีเสียงรบกวนสักนิดนึงนะครับเพราะว่าแม่บ้านเขาตัดหญ้านะครับ <laughs> โอเคต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะมาต่อไปกันเลยต่อไปริวคิ ชื่อยาวมาก <laughs> ยาวจริงๆ ต่อไปอากิโตะ และสุดท้ายคูกะ เอาละครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็สรุปนะครับ Lockseed ตัวนี้เสียง สิบห้า เสียง นะครับ คือคุ้มเหมือนกับลูกของโชวะเลยนะครับ ก็มีเสียงปนเหมือนของลูกโชวะเลยที่มีเสียงตอนแปลงร่างนะครับ จะมีเสียงของไกมุ บารอน ริวเกน แล้วก็มิสเตอร์เดนจรัสนะครับ เสียงจะไล่ตาม เขาเรียกว่าไงอะ ของโชวะเนี่ยจะไล่ตั้งแต่ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ ใช่ไหมไล่ตามเป็นลำดับแต่ของอ่า Lockseed ตัวนี้จะไล่ตั้งแต่ไกมุ วิซาร์ดโฟเซ่ลงมาถึงคูกะนะครับ จะไล่ทวนนะครับผม ถือว่าคุ้มนะฮะ ก็คือเหมือนเหมือนซื้อลูกเดียวเนี่ยคือได้ทุก สิบห้า ตัวเลย สิบห้า Lockseed เลยในในอันเดียวกันนะครับ ก็คือคุ้มไปเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ บอกเลยว่าคุ้มมาก ถ้า หาได้มีนี่คือแบบคุ้มเลย นะครับ เล่นกันไม่เบื่อกันเลยนะครับ เล่นไปยาวๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามทางแฟนเพจนะครับ G Toy Shop นะครับ แล้วก็ช่อง Gtoysreview นะครับผม ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องกดติดตามกันไว้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย